มาค่ะ วันนี้นะอยากจะกินอะไรร้อนๆค่ะ แกงจืดไข่น้ำโอ้โหมิตรสหายมากันเพียบเลยค่ะ แบบแน่นๆหม้อแบบไม่น่าเบื่อเนาะจะไม่มีไข่กับน้ำแน่นอน รับรองค่ะ เมนูนี้ซดร้อนๆแถมว่าได้สุขภาพด้วย แล้วก็กินแล้วน้ำหนักไม่ค่อยขึ้น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะมาค่ะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะไข่ไก่4ฟองนะคะควงคู่มาด้วยหมูสับกันเตรียมไว้ประมาณครึ่งกิโลกรัมเราก็จะใส่วุ้นเส้นด้วยค่ะเราทำเป็นบะช่อแบบลูกเงาะ นี่ไงการก็นึกคำพูดอยู่นึกไม่ออกอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมไทยครึ่งช้อนรากผักชี3รากพริกไทยการใช้เป็นพริกไทยเม็ดเป็นพริกไทยดำเนาะประมาณครึ่งช้อนโขลกทุกอย่างรวมกันกลายเป็น3เกลอค่ะนี่ โขลกให้แบบค่อนข้างละเอียดนิดนึงเนาะแล้วการก็จะใส่ผักลงไปด้วยนี่เลยจะมีหัวไชเท้าแครอทขึ้นช่ายต้นหอมหั่นท่อนผักชีค่ะไปค่ะลงมือทำกันค่ะโอ้อย่าเสียเวลาก่อนที่จะไปต้มจืดเราก็มาหมักในส่วนของหมูบะช่อเอากระมังมาใส่หมูลงไป3เกลอแบ่งครึ่งใส่เนาะ หยัดส่วนนี้ไว้หน่อยหนึ่งค่ะอย่าเพิ่งถามว่าหยัดไว้ทำอะไรค่ะชมคลิปเรื่อยๆนะคะน้ำตาลทรายประมาณ2ช้อนชา ซีอิ๊วขาว1ช้อน ซอสปรุงรส1ช้อน ซอสหอยนางรม1ช้อน แป้งมันครึ่งช้อน น้ำมันพืช1ช้อนจะทำให้หมูมีความฉ่ำคลุกเคล้าค่ะ ให้ทุกอย่างมันเข้ากันแบบเนี้ยเห็นไหมขยำขยำขยำอยากให้เหนียวเหนียวเด้งๆหน่อยอ่ะฟาดลงไป หอม หอมเครื่องปรุงคลุกเคล้าเคล้านะคะจนแบบว่ามันได้ที่ประมาณเนี้ยวุ้นเส้นแช่น้ำการใช้ประมาณ40กรัมเนาะหั่นเนี่ยค่ะประมาณ40กรัม เนี่ยแล้วเราก็มาผสม คลุกเคล้ากันไปค่ะเดี๋ยวเราไปต้มจืดไข่น้ำกินข้าวกันเถอะตั้งน้ำค่ะการใส่น้ำลงไปลิตรครึ่งเนาะซุปก้อนค่ะ1ก้อนหยอดต่อมลงไป หมูบะช่อพร้อมลงน้ำตั้งน้ำพอร้อนเนาะการก็จะเอาผักใส่ลงไปก่อนก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยหัวไชเท้ากับแครอทใส่ลงไปก่อนเลยการก็จะคนๆซุปก้อนให้มันละลายสักหน่อยหนึ่งแค่น้ำพอร้อนๆอย่างเงี้ยเราก็มาเอาในส่วนของหมูบะช่อใส่ลงไปใครจะปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้หรือใครจะทำแบบกลางอย่างนี้ก็ได้ใช้ช้อนนะคะตักขึ้นมาคือแบบว่าประมาณว่าไม่ตั้งใจอ่ะไม่ตั้งใจปั้นมันก็จะเป็นก้อนบ้างไม่เป็นก้อนบ้างแบบนี้ค่ะใส่ลงไป ใช้ไฟกลางๆเนาะก้อนเล็กก้อนใหญ่แล้วแต่เราเลยเนาะแล้วแต่ความชอบ ใส่ไปเลยจ้าประมาณนี้ก็จะเหลือหมูไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวการก็ไปใส่ถุงเนาะทำเป็นแบนๆนะคะแล้วก็เก็บแช่ช่องฟิตไว้แล้วก็มื้อต่อไปเรานึกอยากจะกินอะไรเราก็ค่อยเอาออกมาต่อยอดทำเป็นเมนูต่างๆได้เลยเนี่ยมันจะเป็นฟองๆน้ำมันขุ่นๆอย่างเงี้ยแล้วหมูอ่ะถ้ามันสุกอ่ะมันก็จะทยอยลอยขึ้นมาไม่เป็นไรค่ะปล่อยไปก่อนแต่ว่าระวังอย่าให้น้ำมันเดือดจัดค่อยๆรมไปก่อนช้อนฟองที่มันเป็นฟองๆเนี่ย เอาค่ะประมาณนี้นะ ไอ้นี่3เกลอส่วนที่เหลือค่ะอยากจะให้น้ำซุปมันอร่อยเนาะมีความมีหอมมีความเข้มข้นนะคะการก็จะใส่ลงไปด้วย ใส่ไปในน้ำซุป ถ้าใครอยากให้น้ำซุปมันแบบว่าสีมันมีพริกไทยดำอะสีมันก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครนั่นก็ใส่พริกไทยขาวก็ได้แล้วแต่ค่ะแต่การว่าพริกไทยดำอะกลิ่นมันหอมกลิ่นมันหอมชวนกินเลยเห็นไหมพอมันสุกหมูมันก็จะลอยขึ้นการจะไม่ให้เดือดพล่านเนาะ พอมันเดือดพล่านกันก็จะเบาไฟลงให้ไฟมันกลางๆนี่ค่ะน้ำซุปมันก็จะประมาณนี้มาค่ะเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการปรุงรสชาติกันแบบง่ายๆซีอิ๊วขาวค่ะเล็กน้อยเล็กน้อยพอเลยปรุงแบบว่าไม่ต้องเยอะเลยเพราะว่าในหมูสับอ่ะมันมีรสชาติอยู่แล้วทีนี้ใส่พงใส่ผักลงไปอ่ะมันก็ช่วยเป็นน้ำซุปแบบว่าให้น้ำซุปอ่ะมันอร่อยถ้ายังไม่เค็มให้เพิ่มเกลือนะเล็กน้อย การก็จะให้เดือดประมาณนี้ในส่วนของไข่ตีเหมือนไข่เจียวเลย ให้เข้ากันประมาณนี้น้ำซุปร้อนๆแบบนี้ค่ะราดลงไป เลย ตะล่อมตะล่อมหน่อยนึง โอเคค่ะประมาณนี้นะรอให้น้ำซุปมันเดือดกลับขึ้นมานี่มันก็จะเป็นไข่แบบนี้นะเป็นริมๆแบบนี้เลยเป็นก้อนๆอย่างนี้โอ้โหเหมือนไข่ตุ๋นหม้อไฟเลยอะ ค่ะเราก็จะมาใส่ในส่วนของผักค่ะการก็จะใส่ขึ้นช่ายนะต้นหอมลงไป ใครมีกระเทียมเจียวโรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมได้นะคะ เท่านี้เองค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟโหยหอมน่ากินสุดๆเลยค่ะแกงจืดไข่น้ำลูกเงาะค่ะ ลองทำกันดูนะคะง่ายมากซดร้อนๆคล่องคอโล่งหัวสุดๆเลยจ้าขอขอบคุณสปอนเซอร์ SIA และท่านใดที่สนใจมองหารถมือสองไว้ใช้ราคาเบาๆราคาย่อมเยาแถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกนะคะสามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า